ออกมาเฮ็ด อ่า ที่ อันนี้ครับข้างบักถั่วนะครับ อยู่หน้าทางโค้ง บักถั่วกำลังสิท้าวเครือ ก็ บ่หลายครับ สี่ห้าแถวนี่ล่ะ สี่แถว นะครับ ขึ้นมาแล้ว ยอด น้อยออกมาแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดไปแล้วบางส่วน ส่วนหนึ่งก็ตัดไม้ไว้ เฮ็ดเพิ่ม ตรงนี้ก็มี บักหุ่ง นะครับ ต้นบักหุ่งบักเขือ บักพริกนะครับ ผักกาดหินกำลังสีเหลืองนะครับ กำลังสีเหลืองแล้วไปคั้นส้มแล้วก็ยังส่ำนี้นะครับ ล้อมด้วย ต้นบักหุ่งนะครับ ปัญหาของช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกผักหน้าฝนก็คือ แมลงนะครับ ศัตรูพืช หลายคักโดยเฉพาะบักถั่ว นะครับ มีบักเขือก็เริ่มโดนเข้าไปแล้ว นะครับ นี่ แมงเต่าทอง นะครับกำลังยังเสือก เขาหน้าทางโค้งนี่ก็ หว่านสองรอบ ดำอีกสองรอบนะครับ นี่ จั่งใดซ้ำนี่ พอน้ำยุบลงไปก็เริ่มแดง <laughs> อาทิตย์บางหันเขียวเป็นตาหน่ายเขียวงามนะครับ อาทิตย์นี้เริ่มแดงแดง อ้าว ย่ากับหลาน หน้าบูดปานหยัง <laughs> ยังเสือก ช่วงนี้นกเอี้ยง ยังบินไปทางพุ่นอยู่นะครับ ประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแลงมันสิบิน กลับไปทาง โรงงาน นะครับ มันนอนอยู่โรงงาน ด้านหลังเรา เอาต้นอันนี้บ่ให้ย่าเงียม ให้ย่าเงียมอัน อีปุก อืม เอาต้นอีปุกนี่ครับ บุก บ้านเฮาเอิ้นอีปุก ไว้แกงครับ เอาไปให้ อ่า คนใกล้บ้านนะครับ แกงมา แซ่บคือกันครับนี่ อีปุก นี่กำลังขึ้นมาใหม่ก็มี กำลังแท่งๆขึ้นมา ต้นบุกนะครับ โอเคครับ ของฝั่งนี้ก็เบิ่งผักนี่แหละครับ เข้าบ่ปานใดแล้ว บ่งามคืออาทิตย์ว่างหั้นแล้ว ก็ลาไปกับ นี่แหละครับ สวนน้อยๆ นาทางโค้งครับ